สวัสดีค่ะ เพื่อนๆครอบครัวข่าวเด็ก พูดถึงเรื่องกิจกรรมสร้างสรรค์ในโรงเรียน แน่นอนค่ะว่าในแต่ละโรงเรียนคงมีกิจกรรมดีๆ ที่เปิดพื้นที่ให้เราได้สนุกสนาน และได้ความรู้กันด้วยนะคะ และวันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของหนู กิจกรรมนี้มีชื่อว่าลานเรียนรู้กาฬสินธุ์นี้ดีจัง จะดีจังสนุกจริงแบบไหน เชิญเพื่อนๆมาชมพร้อมกันเลยนะคะ
สำหรับกิจกรรมลานเรียนรู้กาฬสินธุ์นี้ดีจังนะครับ ซึ่งพวกพี่ๆเองนะครับก็เป็นคนกาฬสินธุ์แล้วก็คิดว่าเราน่าจะมาทำกิจกรรมลานเรียนรู้ที่มีทั้งดนตรีวัฒนธรรมหรืองานฝีมือเนี่ยให้เด็กๆน้องๆนักเรียนเนี่ยได้ทำกิจกรรมในช่วงหลังเลิกเรียน ซึ่งเขาก็อาจจะรอรถกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเราคิดว่ากิจกรรมเหล่านี้พอเกิดเป็นลานเรียนรู้แล้ว น้องๆก็จะมาร่วมนะครับ แล้วก็ใช้เวลาว่างตรงนี้เนี่ยมาทำกิจกรรมงานฝีมือหรือร้องเล่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้ของกลับบ้านเขาไปด้วย ซึ่งก็เป็นการเรียนนอกห้องเรียนด้วย อันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเรานะครับที่จัดงานในครั้งนี้
ชนะเลิศแห่งประเทศไทยของ กรมพละศึกษาที่
ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งและก็ภูมิใจที่ ลูกศิษย์ของอนุกูลนารีและเยาวชนน่ะ จะได้ประกอบกิจกรรมที่เป็นส่วนเสริมทำให้ชีวิตนั้นเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนอกจากการเรียนปกติในห้องเรียนครับ และก็อยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้มากๆขึ้นโดยเฉพาะหลังเลิกเรียนเนี่ยถ้าเป็นไปได้ ทางโรงเรียนก็จะวางแผนจัดกิจกรรมที่ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาหรือจะเป็นทางด้านศิลปะวัฒนธรรมก็อยากจะทำอย่างนี้เกิดขึ้นครับ
แสดงว่าในอนาคตท่านผู้อำนวยการจะมีแผนส่งเสริมกิจกรรมให้อย่างนี้ให้เกิดขึ้นอีกใช่ไหมคะ
แน่นอน เพราะว่าตอนนี้จัดทำลานไว้แล้ว โดยเฉพาะลานที่อาคาร5เนี่ยก็จะจัดทำเป็นโดมขึ้นมาจัดทำเพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ได้แสดงออกทางด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างวันนี้เนี่ยการแสดงอะไรนะ cover dance ประกอบกับโปงลางเนี่ยหนูก็ได้เห็นใช่ไหมสวยงามมากและแปลกและพิสดารทำให้กาฬสินธุ์เนี่ย เข้าสู่อาเซียนเข้าสู่ระดับโลกได้โดยเฉพาะเราใช้ดนตรีโปงลางเนี่ยเข้ากับ การเต้นรำสมัยใหม่ครับ ก็อยากจะให้ลูกศิษย์นั้นได้ฝึกฝนเหล่านี้เอาไว้หลังจากเลิกเรียนครับ
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะกิจกรรมอย่างนี้ก็ได้สร้างเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และก็เป็นการผ่อนคลายไปอีกแบบหนึ่งด้วยค่ะ
ในอนาคตนะครับเราก็จะจัดกิจกรรมสถานีรอยยิ้ม ซึ่งทีนี้สถานีรอยยิ้มเนี่ยก็จะจัด ให้กับน้องๆหลายๆโรงเรียนนะครับที่อยู่บริเวณห้องสมุดประชาชนได้ไปร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการนิทรรศการภาพถ่ายพาไปถ่ายภาพเล่าเรื่องเมืองกาฬสินธุ์หรือกิจกรรมการแสดงแล้วก็งานฝีมือของโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์อนุบาลกาฬสินธุ์วิทยาลัยเทคนิคที่เขามีกิจกรรมเหล่านี้แล้วเอามารวมกันแล้วก็ให้น้องๆหนูๆเด็กๆเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมกันที่สถานีรอยยิ้มและในอนาคตเราก็อาจจะจัดเป็นถนนสายวัฒนธรรมนะครับในจังหวัดของเรานะครับแล้วก็มีกิจกรรมเหล่านี้ให้น้องๆเยาวชนและครอบครัวได้มาร่วมกันทำนะครับเกิดเป็นงานกาฬสินธุ์นี้ดีจังครับ
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นจากกลุ่มพี่ๆมดตะนอย มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รวมกับโรงเรียนของหนู และจะมีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้เกิดขึ้นในทุกๆเดือน เพื่อทำให้เกิดพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชนในอีกหลายพื้นที่ เช่น ห้องสมุดประชาชน สถานีรถโดยสารประจำทาง และเพื่อนๆเครือข่ายอีกหลายโรงเรียน ภายใต้แนวคิดกาฬสินธุ์นี้ดีจัง หนูเด็กหญิงอินทิพรนาทันเลิศ โรงเรียนอนุกูลนารี สำนักข่าว เยาวชนตาสว่าง รายงาน